สวัสดีค่ะ ช่องแม่บ้านติดเกมนะคะ วันนี้ก็อยู่กับแพท globallab นะคะ ประจำวันที่ สามสิบ กรกฎาคม สองห้าหกสี่ นะ วันนี้ก็มีสิ่งที่น่าสนใจหลายๆอย่างเลยนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกบอกกันไปตลอดนะคะ แพท globallab นั้นบางส่วนก็อาจจะนำมาใช้จริง หรือบางส่วนก็อาจจะไม่นำมาใช้นะคะ ถ้าเอ่อ พี เอ เขารู้สึกว่ามันไม่ work เนาะ และการแปลของแม่บ้านนะคะ เป็นการแปลจากภาษาเกาหลีไปเป็นอังกฤษโดยแม่บ้านใช้ Google Translate นะคะ บางส่วนก็อาจจะกดเป็นภาษาไทย แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องดูก่อนนะว่าแบบไหนอ่านรู้เรื่องนะคะ เพราะบางครั้งกดเป็นภาษาอังกฤษก็งง แต่พอกดเป็นภาษาไทยยิ่งงงกว่านะคะ เพราะฉะนั้นก็ถ้าข้อมูลอันไหนแปลผิดไปก็ต้องขอโทษด้วยนะจ๊ะ โอเค ก่อนอื่นเลยนะ ขออนุญาตขอบคุณสมาชิกช่องแม่บ้านติดเกมค่ะ ที่ทำงานสนับสนุนช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจที่ดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณผู้โดเนททุกช่องทางด้วยนะคะ เอาละเรามาดูแพท globallab วันนี้กันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างเนาะ อย่างแรกเลยนะที่อัพเข้ามาก็คือเอ่ออาโทรักซิออนพื้นที่ซีคาราเคียนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่ที่สองนะ ซึ่งเขาได้สปอยสปอยเราไปบ้างแล้วเนาะ อ่ะก็คือตรงส่วนนี้นะคะ จะเป็น เอ่อ เป็นธีมแบบว่า ยังไงดี เป็นธีมใต้ทะเลเนาะ ก็ อ่ะ ตอนนี้เขาก็ได้อัพเข้า globallab มาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็คงต้องรอเข้าเซิร์ฟจริงอีกสักพักหนึ่ง แต่ไม่รู้เมื่อไหร่ แต่ว่าไม่ ไม่น่าจะเกินเดือนหรือสองเดือนแหละเนาะ ซึ่งแม่บ้านก็เคยเกริ่นเกริ่นไปก่อนแล้วนะคะ ใน patch ทุกๆ patch ว่า อ่ะ ไอ้อาโทรักซิออนเนี่ย ไอ้ที่เราลงกันอยู่ทุกวันนี้นะคะ โซนแรกมันคือบามาเคีย ซึ่งมันยังมีอีกหลายโซนนะทุกคน ซึ่งตอนนี้ก็นั่นแหละ โซนที่สองก็กำลังจะมานะจ๊ะ เอ่อ โดยที่โซนนี้นะคะ ก็เหมือนกับโซนแรกก็คือเราต้องทำ quest เนาะ แล้วก็จะมีของให้เราเก็บหรือทำเป็นกุญแจหรืออะไรก็ตามมานะ เพื่อเข้าไปเจอห้องบอร์ดนะคะ คิดว่าน่าจะเหมือนกัน อันนี้เขาก็มีแบบบอกรายละเอียดเกี่ยวกับ quest เกี่ยวกับของที่ต้องใช้อะไรอย่างเงี้ย แต่มันก็ต้องไปลงในดันอยู่ดีนั่นแหละเนาะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็โอเค สรุปคร่าวๆประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวแม่บ้านจะขึ้นรูปมาให้ดูด้วยนะว่าหน้าตา เอ่อ ภายในเนี่ยคร่าวๆจะเป็นยังไงนะคะอ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ พี เอ เขียนบอกเราไว้สักนิดนึงนะคะ เขาบอกว่า อ่ะ โซนที่สองเนี่ยนะ ซิราคา ซีคาราเคียเนี่ย ก็ได้ถูกอัปเดตแล้ว แล้วก็เป็นโซนที่สร้างโดยธีมของทะเลนั่นเอง แล้วเขาก็บอกว่าเราอ่ะจะได้รับแบบว่าสิ่งแวดล้อมที่ไม่เหมือนกับโซนแรกบามาเคียแน่นอนนะคะ เข้าไปก็จะแบบ โอ้ มันคนละโซนกันแน่ๆ อะไรอย่างนี้ โดยที่แต่ละโซนเนี่ยก็จะมีเหมือนกับสิ่งแวดล้อมกิมมิคไม่เหมือนกันนะคะโดยที่ เอ่อ โซนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบเป็นความเย็น heat and cold อะไรประมาณนี้เนาะ ก็คือร้อนและหนาว อ่ะ แล้วก็แต่ละโซนนั้นก็จะต้องมีบอสของมันเองนะ อืม ทีนี้ เอ่อ บอส อ่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องมาเรียนรู้กันใหม่ว่า mechanic ของบอสตัวนี้จะเป็นยังไงนะคะ ในโซนซีคาราเคียนั่นเองนะฮะ อ่ะ เขาก็บอกว่าเขากำลังเตรียม puzzle ไว้ให้เรานะคะ ก็โอเค อย่าเตรียมเยอะเลยแม่บ้านปวดหัว <laughs> เฮ้ย แต่สนุกเออ แต่ชอบชอบ อ่า ซึ่งเราก็จะมี story ในโซนนี้ให้เราอีกอยู่แล้ว ซึ่งนะคะ Black Desert เนี่ยถ้าใครเคยเล่นมานานแล้วจะรู้อยู่แล้วว่าเกมนี้นั้นเขาไม่เคยทิ้งเรื่องเนื้อเรื่องนะคะ ทุกครั้งที่เขาอัปเดตอะไรเข้ามา มันจะต้องแบบต้องยัดเข้าไปในเนื้อเรื่องอะไรสักอย่าง บางอย่างอาจจะดูสมเหตุสมผล บางอย่างก็จะแบบอาจจะดูแปลกๆ แต่ก็มันต้องมีเนื้อเรื่องนะคะ นี่คือคอนเซปต์ของเกมเขาเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็เขาก็บอกว่าตอนนี้ก็อยู่ใน Final Work แล้วกับซีคาซีคาราเคียเนี่ยนะคะ โอ้ยลิ้นพัน ชื่ออ่านยากจริงๆ ก็น่าจะใกล้เสร็จสมบูรณ์แล้วเขาก็โอเคอัพลง globallab เนี่ยแล้ว เพราะฉะนั้นอีกไม่นานเดี๋ยวก็คงเข้าเซิร์ฟจริงนะคะ ก็อ่ะต่อไปนี้เป็นรูปนะให้ดูประมาณ สองสาม รูปมาทุกคน โอเค ต่อไปแล้วก็มีอัปเดตเกี่ยวกับ Dark Knight นิดหน่อยนะคะ แต่นี้แม่บ้านขอข้ามเนาะ เดี๋ยวเราไอ้พวกอัพตัวละครเนี่ยขอให้มันรอลงเซิร์ฟจริงไปเลยแล้วเดี๋ยวให้แต่ละคนไปดูกันเองดีกว่านะคะ เพราะว่าแม่บ้านรู้สึกว่ามาอ่านตรงเนี้ยบางทีพอไม่เข้าก็แบบ ก็เออนะ โอเค ต่อไป เอ่อ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง fail ถ้าใครมี fail ร้อย stack ขึ้นไปนะคะ เวลาที่เราเอาไปเก็บในกระดาษหนังหน้าเดียวเนี่ย แล้วพอเราเอาออกมาใช่ไหมคะ มันจะติด cooldown สิบนาที ตอนนี้เขาก็เปลี่ยนแล้วนะคะ เปลี่ยนให้เป็นเหลือ สามสิบ วิก็พอนะ อ่ะ แล้วก็ต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ เอ่อ การ login permission เข้าเซิร์ฟใหม่นะคะ แบบเซิร์ฟโอเปียอะไรเนี่ย ก็คือเมื่อก่อนจะแค่ สามสิบ วันใช่ปะ ตอนนี้เขาปรับเป็น หกสิบ วันแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟจริงอีกทีหนึ่งเนาะ ก็สำหรับผู้เล่นใหม่นะคะ ใครที่เพิ่งมา on แค่ สามสิบ วันหลังจากสร้าง เอ่อ part ที่สองนะคะ หรือว่าคนที่กลับมาก็คือคนที่ไม่ได้เล่นมาเกมมาแล้วอย่างน้อย สามสิบ วันขึ้นไปแล้วเพิ่งกลับมาเนี่ยนะคะ จะสามารถเข้าไปอยู่เซิร์ฟโอเปียตัวนี้ได้ถูกไหม ก็ปกติจะให้เข้าไปเล่นได้แค่ สามสิบ วัน ตอนนี้เขาก็เลยปรับใหม่เป็น หกสิบ วันนั่นเองนะจ๊ะ โอเค ต่อไปเป็นเรื่องของคฤหาสน์นะคะ อันนี้ก็ขอให้ใจเย็นๆกันสักนิดนึงเนาะ เพราะว่าเหมือนเขายังทดสอบกันอยู่เลยนะคะ ถ้าใครอยากให้ความคิดเห็นของตัวเองเป็นยังไงอะไรยังก็ต้องไปทดสอบในเซิร์ฟ globallab ตัวนี้เนาะ แล้วก็ไปลองบอกเขาได้นะคะ อ่ะ ทีนี้ตรงคฤหาสน์เนี่ยเขาได้เปลี่ยนให้ค่าคอนเหลือแค่ห้าเท่านั้นนะคะ จริงๆมันใช้ตั้งห้าสิบเนี่ย ซึ่งอันเนี้ยก็มีคนบ่นเยอะ จี เอ็ม ก็เลยบอกว่า เออ รู้แหละ ก็เลยเปลี่ยน แล้วเขาก็บอกว่ามี เออ นักผจญภัยเยอะแยะมากมายบอกว่ามันทำเฟอร์นิเจอร์ยากเหมือนกันนะเนี่ย เขาก็เลยบอกว่าโอเค เดี๋ยวเขาจะปรับให้นะ แล้วก็เรื่องค่าของเนี่ยเขาก็ปรับให้เหลือห้าพอ เพราะว่ามันใช้ห้าสิบแบบมันเยอะไป คือจริงๆเนี่ยมันเยอะมากนะสำหรับแบบผู้เล่นใหม่เอาผู้เล่นเก่าเองยังรู้สึกว่าเยอะเลยคือแบบฉันทำไมเจ้าฉันมันต้องมาเสียค่าบ้านตั้งห้าสิบคอนเลยมันเอาไปทำอย่างอื่นได้อีกเยอะแยะเลยนะคือบ้านอะไม่ใช่ไม่สำคัญเราก็อยากมีบ้านใช่ไหมทุกคนแต่แบบมันเสียเยอะเกินไปอะเนาะฉะนั้นเขาก็โอเครับฟังและปรับตรงนี้ให้แล้วนะคะ แล้วก็ตอนนี้เขาก็จะปรับเรื่องเฟอร์นิเจอร์น่าจะให้หาง่ายขึ้นอะไรขึ้นเนาะให้ craft ง่ายขึ้นเหมือนจะลดของ craft ด้วยนะเนี่ย โอเคก็เดี๋ยวรอติดตามกันเนาะให้เขาเคลียร์อะไรให้ลงตัวก่อนเดี๋ยวคฤหาสน์น่าจะใกล้อัพเข้ามาแล้วแหละแต่ตอนนี้คือแบบปรับเปลี่ยนไปตามนั้นน่ะนะโอเค เอ่อขอดูแป๊บหนึ่งนะอ่ะต่อไปเป็นเรื่องเกี่ยวกับสงครามวอร์นะคะสงครามโหนดและครอบครองอะนะฮะก็คืออันนี้เขาบอกว่าเออ เขาปรับเป็นเอ่อคนที่ลงวอร์ทุกคนนะคะจะสามารถรับรางวัลได้โดยไปกดตรงปุ่ม participate reward นะคะก็คือของไทยน่าจะแปลว่าแบบผู้เข้าร่วมอะไรอย่างนี้เปล่าไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวรอรอของไทยอีกทีหนึ่งนะคะเอาเป็นว่าจะมีปุ่มให้กดรับของรางวัลในหน้าต่างกิลนะคะ แล้วก็คนที่เอ่อเปิดใช้ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะปืนใหญ่ flamethrower อะไรพวกนี้นะฮะ ก็จะไม่สามารถเข้า node war ได้เอ๊ะ อ๋อขอโทษ เบลอเบลออ่าน cannot เป็น cannot cannon คือปืนใหญ่แล้วว่า cannot แปลว่าไม่ได้เออไม่บ้านเบอร์ ก็หมายถึงว่าก็คือลงไปใน node war ได้ปกตินะแต่ item เนี่ยมันจะ อ๋อคือคือเหมือนถ้าอันเนี้ยเข้าใจไม่ผิดนะคือ item อะที่อยู่ในกระเป๋ามันจะหายไปจากกระเป๋านะคะ ก็คือไม่สามารถ stack ได้แล้วหรอ เออถ้าอันนี้แม่บ้านเข้าใจตรงจุดนี้ไม่ผิดนะก็คืออีกหน่อยเราไม่สามารถจะแบบซื้อปืนใหญ่ซื้ออะไรแบบไปตุนในกระเป๋าแล้วพอเวลาแบบเราจะซ่อมบ้านเราก็ต้องปักเอาอย่างเงี้ยก็คือไม่ได้ต้องซื้อใหม่เท่านั้นนะ อืม แล้วก็ Guild of Occupy ก็คือเปลี่ยนนะเปลี่ยนหลายๆอย่างเลยเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย อ่านแล้วก็แอบงงนิดๆหน่อยๆ แกะขนมให้ลูกแป๊บ โอเคอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอเข้าเซิร์ฟจริงอีกทีแม่บ้านจะอ่านไปคร่าวๆก่อนนะคะแล้วก็ต่อไปใน Conquest War Conquest War ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นสงครามปราสาทนะคะสามารถจ้างทหารรับจ้างได้ทั้งหมดสิบคนนะคะโดยที่เวลาที่จะจ้างเนี่ยมันจะมีเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีระบบใหม่เข้ามานะคะให้กิลที่ไม่ใช่กิลขอโทษ ให้ผู้เล่นที่ไม่ต้องการจะลง war หรือจะเสียสละที่ให้เนี่ยอย่างสมมติว่ามันเต็มร้อยคนเนี่ยคุณสามารถไปกดปุ่ม absent มันเป็นเขาเรียกว่า absent system นะคะ ซึ่งในภาษาไทยไม่รู้จะแปลว่าอะไรเหมือนกันเนาะก็คือไปเอาเป็นว่าเรียกขอเรียก absent ไปก่อน ถ้าเราแบบไปกดเลือกที่จะเป็น absent นะคะ ก็คือเราเนี่ยจะไม่สามารถรับ guild benefit อะไรต่างๆได้ก็คือผลประโยชน์ของกิลเนาะแต่ว่าไม่ใช่ว่าเราออกจากกิลนะแต่เป็นการแค่แบบเหมือนไม่รับชั่วคราวก็คือเอาง่ายๆเหมือนสถานที่ให้ทหารรับจ้างอะซึ่งถ้าสมมติว่ามีคนกด absent สักสิบคนก็คือสามารถจ้างทหารรับจ้างได้ทั้งหมดสิบคนแต่ถ้ากดแค่ห้าคนก็จ้างได้แค่ห้าคนนะคะอันนี้ก็ต้องไปคุยอะไรกับในกิลกันเองก่อนเนาะ ก็คนที่จะกด absent เนี่ยจะต้องไปกดในสถานที่ safe zone เท่านั้นนะคะ แล้วก็ บอกว่าเออแต่คนที่ absent เนี่ยก็ยังโดน โดนกิลอื่นที่โยน war กันอยู่เนี่ยตีได้อยู่ดีนะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังกันด้วยนะคะ อืม โอเคก็ประมาณนี้นะคร่าวๆเกี่ยวกับเรื่องสงคราม war node นะฮะเหมือนจะมีการปรับแต่นั่นแหละยังก็ยังงงๆอยู่ อืมโอเคต่อไปเป็นเรื่อง ยู ไอ นะคะ ยู ไอ ก็ปรับเปลี่ยน ยู ไอ ใหม่นะเกี่ยวกับเอ้ยเนี่ยอะไรนะหน้าต่างแชทเนาะโดยที่เขาบอกว่าจะมีการให้แบบ เออมีเมนูให้กระซิบหาเพื่อนได้ด้วยแล้วก็แชทจะเซฟไว้ประมาณหนึ่งร้อยประโยคเท่านั้นนะคะแล้วเราก็สามารถแบบ เออเอา small widget ก็คือแบบเหมือนกับว่าเอาหน้าต่างแชทออกมาก็ได้อะไรอย่างเงี้ยคือเออปรับใหม่อ่ะซึ่งมันดูดีเนี่ยอยู่นะเพราะว่าแบบเก่ามันก็แบบสื่อสารกันยากเหลือเกิน <laughs> อันนี้ก็โอเคอาจจะเห็นชัดขึ้นอะไรขึ้นหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะนะ ลองลองดู แต่ก็ดีใจนะที่เขาปรับตรงส่วนเนี้ยอืม โอเคค่ะสำหรับแพท globallab วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวก่อนทุกคนอย่าเพิ่งปิดคลิปแม่บ้านนะคะเพราะว่าเดี๋ยวแม่บ้านจะไปพาทุกคนไปดูสารจากผู้พัฒนาคุณเจนั่นเองนะคะซึ่งอันนี้คือเป็นมาจากของเว็บหลักเกาหลีโดยตรงนะคะไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟ test ใดๆเนาะซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกันว่าคุณเจพูดอะไรถึงพวกเราบ้างนะคะก็ไปดูกันนะไปไปเลย เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมแล้วเรามาดูสารจากคุณเอ่อคิมเจฮีกันนะคะหรือว่าคุณเจนั่นเอง อ่าเรามาอ่านไปพร้อมๆกันเลยนะคะ คุณเจเนี่ยเขาก็บอกว่า เออเขาอยากจะออกมาคุยกับทุกคนนะคะแล้วก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้แบบออกมาเจอเป็นแบบว่า เขาเรียกว่าอะไรเป็นแบบหน้าต่อหน้าอะไรอย่างงี้เนาะมาอันนี้มันมาแค่เป็นเหมือนเมสเสจหน้าเว็บทางของเกาหลีเฉยๆนะคะ ซึ่ง อ่ะเขาก็บอกว่าตอนนี้เขาก็ทำงานกันอย่างหนักหน่วงเลยแล้วก็มีคนหลายๆคนนะคะที่ให้ความเห็นว่าทำไมคุณจะพัฒนาคอนเทนต์ใหม่ทำไมไม่เริ่มจากคอนเทนต์ที่มีอยู่แล้วนะคะเขาก็เลยเก็บไอ้คำนี้มาคิดเนาะแล้วเขาก็เลยเอามาปรับปรุงตอนนี้นะคะ ซึ่งก็ตอนนี้ที่เขากำลังพัฒนาอย่างเร่งด่วนที่สุดเลยก็จะเป็น เอ่อ Awake Corsair นะคะ แล้วก็ดัน Atoraxxion Zone ใหม่นะคะ ที่ชื่อว่าซีราซีคาราเคียเออ เมื่อกี้เราก็เกริ่นๆกันไปหน่อยแล้วเนาะใน globallab แล้วก็มีมินิเกมยาอะไรเนี่ยที่เขาก็กำลังทำอยู่เนาะ ทีนี้เขาก็บอกว่าเขาเนี่ยก็พยายามที่แบบเหมือนจะแบบลงเอ่อวันที่ที่จะแบบคอนเทนต์ใหม่ๆอะไรอย่างนี้นะ อย่างเช่นเรื่อง Node War สงครามปราสาทอะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ อะไรนะ การ reboot ตัวละครที่มีอยู่แล้วนะคะ ให้เป็นแบบอันดับหนึ่งเลย ก็คือตอนนี้สิ่งที่เขากำลังจะพัฒนาให้เป็นเรื่องเร่งด่วนสูงสุดก็คือเรื่องสงคราม war สงครามปราสาท แล้วก็การ reboot ตัวละครนะคะ ทีนี้อ่าเดี๋ยวนะ ก็บอกว่าหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับหินคาพาร์นะคะ ให้มันหาง่ายขึ้น เพราะว่า demand กับ supply มันจะได้แบบ เอออะไรอะเหมือนกับเฉลี่ยประมาณกันอะไรอย่างนี้ ซึ่งอันนี้แม่บ้านมองว่าดีค่ะ เห็นด้วย ทีนี้เขาก็บอกว่า อ่ะ แล้วก็อย่างที่เขาได้พูดไปนะคะ ในจดหมายฉบับนี้เขาก็กำลังพยายามที่จะปรับเปลี่ยนหลาย ๆ อย่าง แต่บางอย่างเขาก็ไม่สามารถที่จะแก้ไขได้เนาะ เพราะว่า อืม จนจนบางครั้งเนี่ย มีผู้เล่นเนี่ยมาชี้ให้ดูว่าเนี่ย จุดเนี้ยมันเป็นปัญหานะคะ คุณเจมันเป็นปัญหานะครับ เขาเลยถึงได้ เออ จริงด้วย ถึงได้เพิ่งเห็นอะไรอย่างเงี้ย เพราะบางทีเขาก็แบบเหมือน ไม่ได้ มองตัวจุดนั้นนะเนาะ อย่างเช่นเขาบอกว่ายกตัวอย่างเช่น การหาของในกระเป๋าที่เขาไม่ได้เห็นเล็งเห็นเลย จนตอนนี้ได้มีการปรับใช้แล้วให้แบบพิมพ์หาของได้อะไรได้เนาะ ก็คือเออเนี่ยมีคนมาชี้จุดให้ อ่ะ ต่อไปนะคะจะพูดถึง Corsair หน่อย เขาบอกว่าหลายๆคนก็อาจจะบ่นอยู่ว่า Corsair นั้นมาช้าจังนั่นนู่นนี่อะไรอย่างนี้เนาะ แต่ตอนนี้ก็คือเขาก็บอกเลยว่า Corsair Awake นั้นกำลัง กำลังพัฒนาอยู่แล้วก็แต่อย่างไรก็ตามเนี่ย มันก็ค่อนข้างพัฒนายากอยู่เพราะว่าเขาจะแบบไปทำเป็นอาวุธใหม่แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนใช่ไหมทีนี้เขาก็อยากให้ Corsair Awake เนี่ยมันมีความแบบ ประทับใจ ซึ่งแม่บ้านเห็นครั้งแรกก็แบบ เอ๊ะ สาวรำวงแล้วเนี่ย <laughs> ซึ่งเขาบอกว่า Corsair Awake นะคะ จะมาวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมนะคะ ทุกคนรอกันได้เลย โดยที่เขาบอกว่าอาวุธของ Corsair Awake นั้นจะเป็น Harpoon and Sword นะคะ ก็คืออะไรอะฉมวกกระดาบ เหรอ โอเคก็ harpoon มันก็ฉมวกอะแปลตรงตัวเลยนะเนี่ย ก็คือ ดาบกับฉมวกนะคะ มันจะเป็นยังไงว่าดาบกับฉมวกเนี่ย นั่นน่ะสิ แล้วก็ จะมีอะไรลูกเล่นที่เป็นแบบ unique สำหรับ Corsair โดยเฉพาะนะคะ แล้วก็จะทำให้มันสนุกมากขึ้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้ทุกคนรอติดตามกันนะคะ ซึ่งอันนี้ก็เป็นภาพคร่าวๆของน้องที่แบบปล่อยออกมา แล้วก็มีเจ้าพวกตัวนาคยืนอยู่ข้างหลังด้วยนะคะ แล้วก็ เอ่อเรื่องของคฤหาสน์นะคะ ก็เดี๋ยวอีกหน่อยก็จะมีคฤหาสน์เข้ามาแล้วเด้อ แต่ก็นั่นแหละต้องรอกันต่อไปตอนนี้เขากำลังแบบ พยายามที่จะแก้จุดนู้นจุดนี้อยู่นะคะ ก็โดยที่วันนี้เขาก็บอกว่าได้แบบปรับเรื่องค่าคอนให้เหลือแค่ห้าเท่านั้นนะคะ แล้วก็ปรับเรื่องเฟอร์นิเจอร์ให้มันหาง่ายขึ้นใช้ของ craft น้อยลงอะไรอย่างนี้เนาะ เพราะว่าอันเก่ามันแบบใช้เยอะแล้วก็หายากไปหน่อยนะคะ คนบ่นเยอะ คนที่ไปทดลองใน global แล้วเขาก็บ่นบ่นมาอะไรอย่างนี้ โอเค ต่อไปก็เป็นเรื่องของเทอร์เมียนนะคะ เทอร์เมียนรอบนี้ก็คือได้มีการปรับเปลี่ยนให้เป็นเหมือนกับตลาดกลางคืนอะเนาะที่เราเห็นอะนะ ก็จะมีโค เอ็น พี ซี มีอะไรขายเต็มไปหมดเลย ก็แบบ เอ็น พี ซี เยอะมากนะคะ แล้วก็เขาก็บอกว่า เออ แต่บางเขาก็บอกว่าไม่ได้มีอะไรใหม่ทั้งหมดเนาะ อย่าง quest อะไรก็เหมือนเหมือนเดิมนะคะ อะไรประมาณนี้ อ่ะ ซึ่งเขาบอกว่าต่อไปนะคะ สิ่งที่เขากำลังเตรียมอยู่ แล้วก็ปรับเปลี่ยนใหม่หมดเลยก็คือฮาโลวีนนะคะ อีเวนต์ต่อไปก็คือจะเป็นฮาโลวีนแล้วเนาะ เพราะจะตุลาคมแล้ว ซึ่งอันเนี้ยแม่บ้านติดใจตรงนี้นิดนึง คือเขาบอกว่า New Halloween Event เนี่ยจะไป feature จะไป feat กับด็อกเตอร์มานี่ ซึ่งแบบด็อกเตอร์มานี่ มานี่ไหนวะ มานี่ในเกมเหรอ ไอ้ด็อกเตอร์มานีที่มันเป็นจิ้งจอกปะ หรือว่าด็อกเตอร์มานีข้างนอก เออไงก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่เขาก็บอกว่ามันเป็นชื่อที่คุ้นเคยกับนักผจญภัยเป็นอย่างดี แล้วแบบอย่างนะ อะไรก็ไม่รู้ โอเคไม่เป็นไร เดี๋ยวเรารอดูทีเดียวเลยเนาะ เดี๋ยวก็มานะคะ แล้วก็ต่อไปก็เรื่อง พี วี พี นะคะ เขาบอกว่าอย่างแรกเลยเนี่ย พวกเราก็ได้ เอ่อ ทำ Pre-season นะคะ ที่จะอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องสงคราม วอร์โน สงครามปราสาทอะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งตอนนี้เขาก็พยายามที่จะอัปเดตตรงส่วนนี้ให้ไวที่สุดนะคะ แล้วก็พยายามปรับเปลี่ยนอยู่เนาะ ซึ่งปกติเนี่ย เอ่อ จะเป็นอะไรนะ มันจะกลายเป็นทั้งกิลด์แบบ ถ้าเกิดชนะก็คือได้ทั้งกิลด์ ถ้าไม่ชนะอะไรอย่างงี้ก็ไม่ได้ถูกปะ ซึ่งตอนนี้เขาก็เหมือนกับว่าจะเปลี่ยนให้เป็นรางวัลรายบุคคลแทน แต่ก็จะมีของกิลด์ด้วยนะ แต่เดี๋ยวอันนี้เราก็รอติดตามกันโดย เดี๋ยวเรารอติดตามอีกทีหนึ่งนะคะ อ่ะ เขาก็บอกว่า เอ่อ ตามที่พวกคุณคอมเมนต์มาในปีที่แล้วนะคะ เขาก็เลยอยากจะปรับเปลี่ยนเกี่ยวกับเรื่องกิลด์ เกี่ยวกับที่เป็นสงครามปราสาทอะไรแบบนี้เนาะ เพราะว่ามีคนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากๆเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ เขาก็เลยโอเคกำลังปรับปรุงและพยายามจะปรับอยู่นะจ้า ซึ่งตอนนี้ก็กำลังจะไปปรับตรงโซนเมเดียกับ เอ่อ วาเลนเซีย น่าจะเป็น เอ่อ บาเลนเซียนะคะ แล้วเดี๋ยวก็น่าจะมีปรับกันอีกเยอะเลย โอเค แล้วก็ต่อไปอย่างที่สองนะคะ ที่เขาจะพูดถึงก็คือ เรื่องการ reboot ตัวละครที่มีอยู่แล้วนะคะ ซึ่งเขาได้เอ่อพูดออกไปแล้วเนาะว่าจะมีการอัปเดตตอนประมาณกลางๆตุลานะคะ ซึ่งเขารู้ว่ามีหลายๆคนกำลังรออยู่นะ ตรงส่วนนี้ เพราะฉะนั้นก็ขอให้อดใจรอกันอีกนิดนึง โดยที่เขาจะ reboot ทีละตัวละครนะคะ แล้วเขาก็จะ reboot เอ่อ โดยการที่เขาจะ พอเขาปรับเนี่ย เขาจะเอามาลง globallab นะคะ แล้วเขาก็จะเอาความคิดเห็นของทุกคนที่เล่นใน globallab เนี่ย ไปปรับเปลี่ยนอีกทีจนสุดท้ายจะออกมาเป็นตัวนั้นๆน่ะ สมมุติว่าปรับ Ranger ก่อนก็โอเค เพราะฉะนั้นตรงนี้ขอฝากทุกคนไว้สักนิดนึงนะคะ ใครเล่นตัวไหนเป็นตัวหลักแล้วต้องการให้ความคิดเห็นของตัวเองเนี่ย แบบส่งถึงเขาสักนิดนึงนะ ก็ตอนนั้นน่ะ ถ้าเขาจะ rework reboot แล้วเนี่ย เราก็คงต้องลองไปเล่นในในเซิร์ฟ globallab กันนะคะ แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นให้เขารู้ด้วย เผื่ออย่างน้อยเสียงเสียงหนึ่งของเราเนี่ย ก็จะได้ส่งถึงเขาบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเขาเกิด reboot มาแล้ว แต่เราไม่ไปลองเล่น แล้วเราก็ไม่ส่งความคิดเห็นไป แล้วเขา reboot มาไม่ถูกใจอันนี้ โทษใครไม่ได้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ การ reboot มันก็ต้องขึ้นอยู่กับทุกๆคนด้วยถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องช่วยกันแสดงความคิดเห็นไปในทางทิศเดียวกันนะเนาะ ก็คือ นั่นแหละ เอาเป็นว่าถ้าคุณอยากให้หนึ่งเสียงของคุณมีค่านะคะ ก็เดี๋ยวรอดูเนาะ เวลาเขาประกาศตัวไหนออกมาอะไรยังไงแล้วเดี๋ยวก็ไปลองในเซิร์ฟ globallab กันนะคะ แล้วก็ไปแสดงความคิดเห็นกันได้นะคะ เพราะเขาจะยึดความคิดเห็นใน globallab นั่นแหละที่มีคนไปลองอ่ะ ตรงนั้นนะ เป็นเสียงหลักนะคะ ว่าเออตัวทำอย่างนี้อย่างนี้ work ทำอย่างนี้ไม่ work อะไรอย่างเงี้ยเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือถ้าคุณไม่อยากเสียสิทธิ์นะ แม่บ้านย้ำอีกทีนึง ถ้าไม่อยากเสียสิทธิ์ก็เตรียมรอกันเลย ถ้าเกิดตัวไหนจะ reboot เมื่อไหร่ก็เดี๋ยวเราไปเล่น globallab แล้วเราก็ไปแสดงความคิดเห็นให้คุณเจเขารู้กันนะคะ ก็ประมาณนี้แหละทุกคน โอเค หมด น่าจะหมดแล้วนะ อันนี้แม่บ้านก็คือแบบสรุปย่ออย่างอื่นมันก็ไม่มีอะไรแล้ว เขาก็แค่พูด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 เฉยๆนะคะ โอเค อ่ะ สำหรับวันนี้ก็หมดเพียงเท่านี้แล้วนะคะ โอเค ก็คิดเห็นยังไงกับ Corsair Awake บ้างก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ แม่บ้านไม่กัดเด้อ แล้วถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกด Like กด share กด subscribe ช่องแม่บ้านเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งติ๊งๆเอาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแม่บ้านเนาะ โอเค เหนื่อยมาก <laughs> เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ เดี๋ยวรอดูก็อย่างที่บอกเนาะ ถ้า globallab สัปดาห์ไหนดูเหมือนไม่มีอะไรน่าสนใจแม่บ้านจะข้ามไปเลยนะคะ แต่ถ้าสัปดาห์ไหนมีมีอะไรน่าสนใจแม่บ้านก็จะเราก็จะมาเจอกันแบบนี้ โอเค เอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ บ๊ายบาย